สวัสดีค่ะวันนี้ดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาดูบรรยากาศที่วัดหลวงพ่อผอมตำบลแพรกศรีราชาจังหวัดชัยนาทค่ะวันนี้ดาวเองเนี่ยก็มาแก้บนเหมือนกันนะคะมาเนี่ยก็เจอเลยค่ะเนี่ยกำลังแก้บนกองยาวเลยนะคะนอกจากจะมีเป็นกองยาวแล้วเนี่ยคนก็จะมาแก้บนส่วนมากก็จะเป็นข้าวต้มมัดนะคะแล้วก็ไข่ต้มด้วยค่ะ ที่นี่ถ้าใครบนกองยาวแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีแบบว่าไม่รู้จะไปติดต่อกองยาวที่ไหนทางวัดเขามีกองยาวให้ด้วยค่ะอย่างตรงนี้ที่เราเห็นนะคะก็เป็นกองยาวของทางวัดเหมือนกันค่ะแล้วก็มีลุงนะคะแก่ๆนะน่าจะแบบว่ามาแก้บนให้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะเพราะว่าเห็นลุงแกเนี่ยก็ยังเต้นแก้บนเลยขนาดแก่มากขนาดนี้นะคะ แกก็ยังมารำแก้บนตอนที่เราเห็นเนี่ยก็คือ3รอบไปแล้วดาวก็ไม่ได้ถามเหมือนกันนะว่าเขาจะแก้บนกี่รอบนะคะแต่ว่าที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ3รอบแล้วค่ะลุงแกก็ยังเดินไหวขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีแบบนางรำที่เขามีบริการรับจ้างรำแก้บนที่นี่ด้วยค่ะกี่รอบก็ว่ากันไปนะคะ บรรยากาศตอนนี้เนี่ยก็คือคนมาตลอดไม่ขาดสายเลยค่ะข้าวต้มมัดไข่ต้มแล้วก็เสียงกลองยาวเนี่ยดังตลอดเลยนะคะถ้าใครผ่านมาหรือแวะมาที่ชัยนาทนะคะก็ลองมาวัดนี้กันดูนะคะวัดหลวงพ่อผอมหรือวัดโพธารามค่ะส่วนมากที่ขอกันนะคะก็ขอกันเรื่องสุขภาพค่ะแล้วก็เงินทองนะคะการงานหน้าที่แต่ที่เด่นๆมากเลยเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ นอกจากนี้นะคะทางวัดเนี่ยก็ยังมีร้านค้าให้ได้ซื้อสินค้าต่างๆด้วยค่ะมาแล้วเนี่ยไม่มีว่าแบบว่าจะหิวหรือว่าจะอดนะคะท่านผู้ชมก็ลองมากันได้ดูค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศดีๆที่ดาวเอามาฝากกันสวัสดีค่ะ